มาอีกแล้วพี่น้อง กล่องพัสดุจากเคอรี่ นี่คือกล่องพัสดุ ส่งมาจากสกลนคร ตัวนี้คือต้นไม้ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว เลยสั่งต้นขนุนป่ามาปลูก เป็นต้นขนุนป่า นี่ เขาเจ้าแพ็คมาให้ใส่ห่อแนวนี่ จนเหี่ยวหมดแล้วโลด สั่งมาแต่สกลนครบ่ หม่องเขาเจ้ามี นี่แพ็คมาแนวนี้ ต้นขนุนป่าพี่น้อง ใบสัณฐานของใบก็คล้ายๆ ดูผิวเผินคล้ายๆ ใบบักหาด ขนุนป่า ขนุนป่า หน่วยคล้ายๆ บักมี่นั่นล่ะ แต่ว่าจะมีรสเปรี้ยว หน่วยประมาณท่อกำปั้น นี่ประมาณท่อกำปั้น แบบเดียวกับบักมี่ เป็นผลไม้ที่อนุเคราะห์เกื้อกูลแก่บรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายกินได้ กระรอกกระแต นกหนูปูปีก ก็เลยเห็นว่ามันมีความสำคัญต่อไป ก็เลย ต่อไปนกหนูปูปีกก็สิหาแนวอยู่แนวกินยาก เขาเจ้าอยู่นำโคกนำป่าตัดถิ่มหมด บักพอก บักพะอุง บักหว้า บักนั่นบักนี่ ตัดเผาถ่านหมด นี่ต่อไปมันก็จะมากองกันอยู่แต่ในวัดนี่ล่ะโลด นี่ ต้นขนุนพี่น้อง ขนุนป่า ขนุนป่า รสชาติเปรี้ยวอมหวาน เหมือนกับบักมี่ทุกอย่าง แต่ว่าหน่วยกลมๆ น้อยๆ ท่อกำปั้นนี่ นี่ ดก ขนุนป่า แต่คนก็บ่ค่อยนิยมกิน แต่ว่าบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายมัก นี่เห็นมีความสำคัญก็เลยสั่งมาปลูกตอนนี้ อีก 4-5 ปีไปได้ชมอย่างแน่นอน เผลอๆ ได้กินฮอดหน่วยพี่น้อง บ่เกิน 10 ปีกินหน่วยนะ นี่ละพี่น้อง ชีวิตคนเฮาเกิดมาท่ามกลางธรรมชาติ เกิดมาบนกองดิน หากินบนกองงาน ทำบุญสุนทานด้วยกองเงิน ทุกชีวิตย่อมก้าวเดินสู่กองฟอน สุดท้ายสิ้นลมก็ต้องนอนสู่กองไฟ นี่ล่ะพี่น้อง ตอบแทนธรรมชาติ คนเฮาอยู่นำธรรมชาติเกื้อกูลกัน นี่ต้นไม้ต้นน้อยๆ นี่ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าอายุยืนยาว ผู้ปลูกอายุ 100 ปี ต้นไม้อายุ 100 ปีคือกัน ได้ตัดเผาเจ้าของ <laughs> นี่เรียกว่าเกื้อกูลธรรมชาติเกื้อกูล คิดให้เป็นแล้วคุณจะเห็นความสุข เงินทองชีวิตซุมื้อนี้บ่ปลอดภัย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแปรปรวน อยู่ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจ อยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ อยู่ท่ามกลางมิตรที่เหมือนศัตรู ทำความดีให้มากๆ พี่น้อง เห็นคุณค่าของชีวิตให้มากๆ พยายามทำความดีไว้หลายๆ และความดีสิตอบแทนเฮาเมื่อถึงเวลาอันสมควร แม่นความดีบ่ตอบแทนเฮา หรือบ่มีผู้ใดเห็น อย่างน้อยๆ เฮาก็เห็น ฟ้าย่อมมีตาเสมอ เฮ็ดความดีไว้หลายๆ พี่น้อง นี่ละ เงินต้นละ 30 ต้นละ 40 บาท นี่ ทั้งหมดนี่ 164 บาท รวมค่าส่งอะนะ บ่ฮู้ว่าต้นละจักบาท ซื้อมาปลูก เป็นไม้ยืนต้น คล้ายๆ ต้นบักหาด บ่คือต้นบักมี่ คล้ายๆ ต้นบักหาด เพราะว่าใบมันเป็นออกสัณฐานสีหยาบๆ อะนะ เป็นใบหยาบๆ คล้ายๆ ใบบักหาด คล้ายๆ ใบสัก เนี่ย เป็นไม้โตเร็วอยู่ ต้นละประมาณ 30 เซน เห็นอยู่ใน เขาขายอยู่ในเน็ตนะ ก็เลยสั่งมา เนี่ย ปีนี้เฮาก็ซื้อต้นไม้แปลกๆ มาปลูก คิดเห็นคุณค่าว่าชีวิตคนเฮาเกิดมาชาติหนึ่ง มันน่าจะมีคุณค่ามากกว่าอยู่กินข้าวเฒ่าแล้วก็ตายซื่อๆ <laughs> คิดให้เป็นแล้วคุณจะเห็นความสุขของชีวิตพี่น้อง คนเฮาเกิดมา ถ้ามีจิตใจดีงามแล้ว จะเห็นคุณค่าของชีวิต มันมีคุณค่าหลายขนาด และที่สำคัญจะเห็นว่าชีวิตนี่มันมีน้อยขนาด มีน้อยนัก บ่ยืนยาวพี่น้อง นี่ ผู้สั่งตอนนี้อายุ 46 ปี ถ้าปลูกต้นนี้ ส่วนต้นนี้สิเป็นหน่วยนี่ อายุ 20 กว่าปี 70 ปี ประมาณ 50 กว่าปี นี่ ถ้าอายุบ่ยืน บ่ได้อยู่เห็นนะ นี่คือสัจธรรมพี่น้อง คนอายุบ่เกิน 100 ปี แต่ต้นไม้ที่สั่งมาปลูกบางต้นอายุ 100 200 300 ปี นี่ บางคนตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายนี่ สามชาติ สี่ชาติ เกิดมายังพ้อต้นไม้คือเก่า เพราะฉะนั้นต้นไม้นี่มันอายุยืนกว่าคนนะพี่น้อง นี่แหละคือการตอบแทนธรรมชาติ ผู้ใดสิบ่เห็นคุณงามความดีตรงใด ก็เห็นคุณค่าของธรรมชาตินะ ฝึกคิดจั่งซี้ มองให้เห็นป่าไม้นำธรรมชาตินี่ คันเฮาเห็นคุณค่าของมันล่ะ อู้ย มันมีความสุข เฮาสิเห็นว่ามันมีคุณค่ามาก คนเฮานี่มักจะมีความหลงกันพี่น้อง มักจะมีความหลง ต้นไม้บางต้นมันอยู่กับธรรมชาตินี่ มันเกื้อกูลธรรมชาติ เป็นหน่วยเป็นหมาก สร้างออกซิเจนให้แก่โลก มีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ สร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ มันอยู่มาเป็นพันปี ต้นบักใหญ่ท่อกองเพล ต้นท่อแท็งก์น้ำ ต้นสามสี่คนโอบนะ มันอยู่ มันมีชีวิตอยู่ ต้นไม้มีชีวิตแต่บ่มีวิญญาณ ถ้ามันมีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ มันเกื้อกูลได้หลายอย่าง เป็นฮ่มก็ได้ เป็นต้นอยู่ เป็นอยู่ในป่า มีหมาก มีไม้ คนกิน นกหนูปูปีกอาศัยได้ แต่มนุษย์เข้าไปเห็นแล้วปุ๊บ อยากจะเอาต้นมันนี่ มันไม้ดีแหละ ตัดมา ตัดให้มันตาย แก่มาเฮือน เฮ็ดเป็นเฮือนเป็นซาน เฮ็ดเป็นแป้น เฮ็ดเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มานั่งแยง บ่กี่ปีเจ้าของก็ตายหนีจากมัน เป็นการทำลายธรรมชาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นเห็นเขาเจ้าตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ยิ่งเบิ่งในยูทูบนี่ อยู่ขนต้นไม้อยู่ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ขนหนีกลับประเทศไป เป็นตาเสียดายนะ จั่งว่าธรรมชาติมันแปรปรวน นี่ล่ะพี่น้อง ฝึกคิดให้ เขาเรียกว่าฝึกคิดแบบใหม่ แล้วคุณจะเห็นจิตใจที่เปลี่ยนแปลง <laughs> นี่ก็เป็นความดีส่วนหนึ่ง แต่ว่าอาจสิบ่ได้มากมาย แต่ว่าอย่างน้อยๆ ก็คือว่าสร้างความดีเพื่อธรรมชาติ เพื่อบูชาธรรม นี่คือการบูชาธรรมชาติโดยแท้ อ้าว พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง <laughs>